อยากจะรู้ว่าทำไมปุ๋ยที่มีสัดส่วนธาตุเท่ากันเหมือนกันตรงกันทุกอย่างเลยแต่มีราคาที่ไม่เท่ากันไม่แน่ใจแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจว่าจะซื้อมาใช้ดีไหมมันมีข้อดีมันมีข้อเสียอย่างไรวันนี้เดี๋ยวจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังกันครับก่อนอื่นเราทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเวลาเรามาดูคลิปวิดีโอเนื้อหาแบบนี้ขอเรื่องหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่บูบี้แล้วก็ไม่มาม่านะเรื่องไหนที่ผมพอจะพูดได้ผมก็จะพูดหน้าไมค์แต่เรื่องไหนที่มันลึกเกินไปเราก็จะไม่พูดถ้าใครอยากรู้เรื่องราวที่ลึกมากกว่านี้ก็ต้องหลังไมค์อย่างเดียวเลยครับนะเกี่ยวกับเรื่องปุ๋ยเรื่องนี้นะเดี๋ยวเราลองมาพิจารณาถึงความเป็นไปได้เนาะปัจจุบันนี้นะมีปุ๋ยปลอมไหมคำว่าปุ๋ยปลอมไม่ได้หมายความว่ามันใส่ข้าวแล้วไม่เคียวนะครับเพื่อนๆปุ๋ยปลอมของผมในที่นี้เนี่ยมันหมายความว่าเป็นปุ๋ยที่โกงสูตรธาตุอาหารนะเข้าใจเข้าใจตรงกันแล้วเนาะเป็นปุ๋ยที่โกงสูตรธาตุอาหารหมายความว่าอะไรหมายความว่าแทนที่ N มันจะเต็มสูตรมันก็ไม่เต็มแทนที่ P มันจะเต็มสูตรมันก็ไม่เต็มแทนที่ K มันจะเต็มสูตรมันก็ไม่เต็มข้างกระสอบระบุมาว่าสิบสี่ขีดเจ็ดขีดสามสิบเมื่อเอามาหาเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยของสารอาหารที่มีอยู่ในเนื้อปุ๋ยทั้งหมดที่มีอยู่ในกระสอบนั้นนั้นมันต้องได้เต็มตามที่ผู้ผลิตระบุมาแต่ปุ๋ยปลอมโดยมากมักจะมีปัญหาเรื่องของการใช้ปุ๋ยที่ไม่เต็มสูตรตามที่ระบุมาข้างกระสอบแล้วครับเพื่อนๆอย่าใช้คำว่าปุ๋ยปลอมเลยเนาะใช้คำว่าปุ๋ยไม่เต็มสูตรดีกว่าดูดีกว่าเนาะเพื่อนๆเนาะไอ้ปุ๋ยไม่เต็มสูตรเนี่ยมีจริงไหมมีจริงครับแล้วมันมีมานานแล้วปุ๋ยที่อยู่ในกลุ่มการผูกขาดกับการแทรกแซงครับของหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งอะที่นำผลิตภัณฑ์พวกนี้มาให้เกษตรกรใช้เนี่ยมีโอกาสสูงมากๆเลยครับเพื่อนๆที่จะได้รับปุ๋ยที่ไม่เต็มสูตรมึงรู้ได้ไงอะมึงเป็นเจ้าของปุ๋ยมึงเป็นโรงงานปุ๋ยไงทำไมจะไม่รู้อะครับก็คุยกับคนทำปุ๋ยเลยอะทำไมผมจะไม่รู้เรื่องนี้ครับจริงๆปุ๋ยมันมีหลายเกรดมากมันไม่ใช่แค่ว่ามองเป็น N มันก็คือ N N มันก็มีตั้งหลายเกรดนะครับ P มันก็มีตั้งหลายเกรดนะครับ K มันก็มีตั้งหลายเกรดนะครับมันไม่ใช่ว่ามองในกระสอบมันคือ เอ็น พี เค ไม่ใช่นะครับมันมีปุ๋ย low grade มันมีปุ๋ย medium grade มันมีปุ๋ย high N ปุ๋ยมันมีหลายชั้นครับมีโอกาสได้คุกคีกับโรงงานผลิตนี่แหละแล้วโรงงานผลิตก็พูดก็เล่าให้ฟังว่าถามว่าเรื่องที่ขาวสะอาดกับเรื่องที่สกปรกของการผลิตปุ๋ยเนี่ยมีไหมเขาก็เล่าให้ผมฟังตรงๆนะครับว่าเออมันก็มีแล้วไอ้ที่เขารวยเขาอู้ฟู่เขามีเงินซื้อเฟอร์เช่มีเงินซื้อเฟอร์รารี่ครับก็เพราะอย่างนี้แหละเนี่ยก็เพราะอย่างนี้แหละก็เพราะเรื่องนี้แหละปุ๋ยไม่เต็มสูตรปุ๋ยโกงสูตรนี่แหละดินมากกว่าเนื้อปุ๋ยแล้วก็ได้ปุ๋ยไปก็ไม่เต็มสัดส่วนธาตุเพื่อนๆท่านไหนที่ใช้ปุ๋ยในโควต้าอะไรก็ไม่รู้นะที่ไปถูกบีบโควต้ามาจากส่วนกลางอะนะระวังเรื่องนี้ไว้ครับคุณมีโอกาสที่คุณจะได้ปุ๋ยไม่เต็มสูตรสูงมากฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจตรงกันนะว่าสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยผมเพียงแค่อยากให้ทุกคนที่สงสัยรู้ว่าบนโลกเกษตรในบ้านเราทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ต้องจากการแทรกแซงหรอกปุ๋ยที่เราใช้ตามท้องตลาดทุกวันนี้นะครับเพื่อนๆถามว่ามันเต็มไหมอันนี้บอกตรงๆนะครับเพื่อนๆมันเต็มเฉพาะแค่สอบสองตรวจเท่านั้นแหละมันจึงมีดราม่าอยู่ระยะหนึ่งไงที่ผมทำคลิปเรื่องคล้ายๆอย่างเงี้ยว่ามึงไปให้คนใส่ปุ๋ยต้องโอ้ยี่ห้าโลสามสิบโลสิบห้าโลต่อไร่มึงไม่ได้ลืมหูลืมตาดูอะไรเลยไงอย่ามโนเพื่อนๆอย่ามโนอย่าโลกสวย สิบห้า มันเป็นแค่เพียงตัวเลขอย่าโลกสวย ยี่สิบ โลหรือ สามสิบ โล มันเป็นเพียงแค่ตัวเลขใส่ไปจริงๆแล้วอะเรายังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวเลขที่มันอยู่ข้างกระสอบนั่นน่ะมันคือตัวเลขที่เต็มหรือเปล่าไม่มีใครบอกได้เลยพอเวลาจะสุ่มตรวจก็มีสายรับรายงานแล้วตรวจไงก็ไม่เจอครับตรวจไงก็ไม่เป็นขาวจริงไหมครับก็สังคมบ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ยทำไงอ่ะก็มันเป็นเพราะอย่างนี้ไงก็เพราะบ้านเรามันเป็นอย่างเงี้ยเป็นว่าเราเข้าใจปัญหาที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้ทุกวันนี้ที่คุณใช้ปุ๋ยกันทุกวันนี้นะครับผมบอกเลยว่าอย่าโลกสวยไอ้ที่จะจ้องดราม่าจะจ้องบูลลี่ผมเนี่ยอย่าอย่าเยอะเข้าใจมันให้จริงก่อนแล้วค่อยออกความคิดเห็น สี่หกศูนย์ศูนย์ คุณรู้ได้ยังไงว่าในกระสอบนั้นมันมี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณรู้ได้ยังไงว่าในสัดส่วนธาตุของหนึ่งกระสอบมี ยี่สิบสามกิโลไม่มีสมัยนี้คุณไม่ต้องไปหาหรอกความตรงคือความไม่ตรงเวลาเวลาเราคำนวณธาตุให้เพื่อนๆใช้ในแต่ละสวนในแต่ละตัวแต่ละช่วงอายุของข้าวเราจึงคำนวณบวกลบเผื่อค่าพวกนี้ไว้แล้วแล้วบวกลบเผื่อค่าพวกนี้ไว้ให้เพื่อนๆหมดเลยหลายคนก็เออจะบูลลี่อ่ะแม่เอาเราไปซุบซิบว่าเออมันบ้าบอคอแตกใครจะไปทำอย่างมันได้ใส่ปุ๋ยตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นกูจะบอกให้มึงรู้ไว้นะว่ากูไม่ได้แนะนำให้มึงใส่ปุ๋ยตั้งเยอะตั้งแยะหรอกแต่ที่กูจะบอกให้มึงใส่น่ะมันคือการใส่ฟิลเลอร์ตั้งเยอะตั้งแยะพูดอย่างนี้ดีกว่าน่าจะเข้าใจง่ายกว่าจะมองแค่ว่าใส่เนื้อปุ๋ยไปตั้งเท่านี้ใส่เนื้อปุ๋ยไปตั้งเท่านั้น P เท่านั้น K เท่านั้น N เท่านั้นทุกวันนี้ถ้าคุณไม่บวกลบค่าความเสี่ยงพวกนี้ไว้เนี่ยครับเวลาคุณใส่สารอาหารให้กับข้าวในแต่ละช่วงมันจะ error หมดเลยจะคุม ratio ไม่ได้อะคือบางทีเราก็ว่าเอ๊ะสัดส่วนธาตุขนาดนี้อ่ะใส่ไปแล้วจริงๆมันก็ควรจะอยู่ได้เท่านั้นเท่านี้จริงเองถ้ามันเอาไนโตรเจนที่อยู่ในชั้นพรีเมียมมาทำปุ๋ยให้เรามันก็อยู่ได้สามเดือนสี่เดือนต่อการใส่ปุ๋ยหนึ่งครั้งคนผลิตเขาไม่ได้มองอย่างนั้นไงครับเขามองว่ามึงต้องซื้อกูให้บ่อยที่สุดแล้วมึงต้องใช้ของกูซ้ำให้มากที่สุดนี่คือ concept ทางการตลาดของเขาทุกวันนี้เราจึงไม่เห็นปุ๋ยในเกรดแบบนี้เกรด advance ที่สำหรับเกษตรกรมีทางเลือกว่าต้องการใช้ปุ๋ยแบบนี้แล้วใส่ครั้งเดียวเนี่ยอยู่ได้สามเดือนอย่างเงี้ยสี่เดือนอย่างเงี้ยมันมีนะครับเพื่อนๆถ้าเมื่อใดก็ตามแต่การรวมตัวกันของเราเนี่ยในการที่จะไปขอโควต้าของโรงงานปุ๋ยเนี่ยในการผลิตปุ๋ยอย่างเงี้ยอย่างเกรดพรีเมียมอย่างเงี้ยผมถามว่าถ้าเมื่อใดก็ตามแต่ถ้าคุณใช้หน่วยงานกลางเข้ามาเข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกคุณนี่ให้รู้ไว้เลยว่านั่นน่ะหายนะมาแล้วผมพูดแค่นี้แหละถ้าจะพูดถึงความสอดคล้องเราลองมาสืบกันดูสิว่าทำไมปุ๋ยแต่ละตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สี่สิบหก เหมือนกันแต่คนละยี่ห้อ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด เหมือนกันแต่คนละยี่ห้อเนี่ยทำไมราคาไม่เท่ากันข้อที่หนึ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือค่าการตลาดข้อที่สองที่เป็นไปได้ก็คืออะไรครับเกรดของปุ๋ยปุ๋ยไม่เหมือนปุ๋ยครับเพื่อนๆครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะไอ้ส่วนที่ว่ามันราคามันถูกแน่นอนครับคุณจะไม่สามารถที่จะเอาปุ๋ยเกรดพรีเมียมมา dump ราคาแล้วก็จะทำให้แข่งกับคู่แข่งโดยที่ตัวเองมีกำไรได้ครับถูกปะมองในมุมมองของชาวบ้านเลยไม่ต้องมองมุมมองอะไรที่มันไกลลึกไกลเกินตัวเลยแล้วที่นี่เพื่อนๆมองออกหรือยังว่าทำไมราคามันถึงไม่เท่ากันเหมือนอะไรครับเหมือนสารเคมีครับเพื่อนๆเหมือนสารเคมีที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้สามันมันก็ตรงกันนะแต่ทำไมราคาของบริษัท A ถูกกว่าบริษัท B อะไรประมาณนี้มันก็จะนี่แหละมันก็จริงๆมันก็เป็นวงจรการตลาดอย่างหนึ่งครับสมมติว่าสองบริษัทเนี่ยที่กำลังแข่งกันอยู่ มีค่าการตลาดที่เท่ากัน มีค่าขึ้นทะเบียน มีค่าภาษีเท่ากันหมดเลย แต่ทำไมราคาของบริษัท B ถึงถูกกว่าบริษัท A มันมีอะไรล่ะที่จะทำให้ลดต้นทุนได้ แล้วดั้มราคาลงมาอีกได้เนี่ย ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆ คุณภาพของปุ๋ยเรื่องนี้สำคัญ แต่ก็ใช่ว่านะครับเพื่อนๆ แต่ก็ใช่ว่านะ ไอ้ที่มันติดตลาดแล้วมันยืนกรานอยู่จนทุกวันนี้แล้วมันถือว่ากูไม่ทำการตลาดกูก็ขายของกูได้อย่างเงี้ย ถามว่ามันจะไม่มีโอกาสที่จะเป็นปุ๋ยที่เป็น low grade เลยเหรอ low cost เลยเหรอ เป็นมีโอกาสครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีโอกาส นี่ก็เป็นเรื่องที่มันผมก็พูดเท่าที่ผมพูดได้อะเนาะ เพราะว่าถ้ามันลึกกว่านี้ก็คงคุยไม่ได้แล้วครับ มันต้องไปว่ากันหลังไมค์แล้วหลังบ้านแล้วอะไรที่มันลึกกว่านี้ แล้วผมถามว่าแล้วเพื่อนๆรู้แล้วได้อะไรครับจริงไหมแต่ก็ผมก็คนใจดีไงขออะไรมาก็ทำให้หมดอยากรู้อะไรก็เอาบอกอยากรู้อะไรก็พูดที่พูดได้นะมีข้อแม้นะที่พูดได้ก็จะประมาณนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของว่าทำไมปุ๋ยที่สูตรเหมือนกันแต่คนละบริษัทเนี่ยทำไมราคาไม่เท่ากันแล้วคุณภาพมันจะเหมือนกันไหมวันนี้เคลียร์ไหมครับเพื่อนๆกล่าวโดยสรุปก็คือว่าคุณภาพอะครับจะเป็นตัวกำหนดราคาเพราะการตลาดอะมันจะแข่งขันกันทุกวันนี้มันก็จะแทบจะเท่าๆกันหมดเลยละคือขีดความสามารถของการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายค่าใช้จ่ายมันไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนเมื่อสมัยก่อนมันต้องใช้สื่อหลักใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้มันไปได้ทุกช่องทางมันไปได้ทุกที่ไงผมไม่ได้มองว่าตัวนี้เป็นปัจจัยละทางนั้นอะไรจะเป็นตัวกำหนดที่ทำให้ราคามันถูกลงได้ถ้าคุณไม่ลดคุณภาพลงอ่ะคุณไม่มีทางครับที่คุณจะลดราคาปุ๋ยลงได้ถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเรารู้ถึงลึกๆของปุ๋ยจริงๆเองอ่ะนะครับเพื่อนๆถ้ามันไม่บวกค่าการตลาดบวกค่าภาษีบวกค่าต้นทุนต้นทุนต้นทุนแฝงนะบวกค่าต้นทุนแฝงจริงๆแล้วกระสอบนึงมีต้นทุนไม่เท่าไรเองครับแต่ที่มันแพงอ่ะมันแพงพวกนี่แหละค่าค่าเข้าถึงผู้บริโภคนี่แหละครับที่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงไม่ว่าจะเป็น dealer ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาไม่ว่าจะเป็นอะไรมั่งอะเซลล์มันหลายอย่างไงมันก็ต้องจ่ายสูงหน่อยก็จะประมาณนี้แหละก็สิ่งที่อธิบายมาก็น่าจะพอสังเขปเนาะจากที่เราเล่ามาเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอเข้าใจในเหตุของสิ่งที่คุณยังไม่เข้าใจยังไม่สบายใจกับเรื่องที่ยังสงสัยยังขังแข็งใจอยู่ดังนั้นถ้าใครที่ต้องการรายละเอียดที่ลึกกว่านี้ก็น่าจะต้องเป็นหลังไมค์แล้วล่ะส่วนถ้าเป็นหน้าบ้านยังคลิปวิดีโอหรือใต้คอมเมนต์อันนี้คงจะให้ข้อมูลหรือรายละเอียดเชิงลึกไม่ได้นะครับในส่วนตรงนี้เนาะอันนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ